บรรยากาศแถวๆ บ้านสมจาบน ตำบลแม่ศึก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เช้าวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ตอนนี้เวลา 7 นาฬิกา 34 นาที บรรยากาศฝนครึ้มนะครับ มีหมอก มีเหมย ทำให้การเดินทางมองเห็นเส้นทางระยะสั้นนะครับ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นได้ระยะสั้น นี่คือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ต้นน้ำของน้ำแม่แจ่มนะครับ ไหลลงสู่แม่น้ำปิง ไหลลงสู่เขื่อนภูมิพลนะครับ แล้วก็ลงไปแม่น้ำเจ้าพระยา ขุนน้ำที่นี่เดิมทีป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ดูถนนนะครับ ดูถนน อันนี้ขาลงนะครับ ผมกำลังขับรถลง ขั้นแค่ขาลงนั้นก็ลงด้วยความยากลำบากนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ แต่ช่วงระยะหลังๆ มีนายทุนมาส่งเสริมให้ประชาชนปลูกข้าวโพดเพื่อเป็นอาหารหมู ผลิตเป็นอาหารหมู อาหารไก่ ก็ทำให้พื้นที่ป่าส่วนหนึ่งก็ถูกทำลายไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วยังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เช้าๆ มาวันนี้นะครับ บรรยากาศตามที่ท่านได้เห็นตอนนี้